ที่ทอดได้อีแม่บอกจักมหาพระยุพาทอด6 ทุ่มมือ4 ทุ่มละทั้งหมดก็ได้อยู่น้ำขอย่อมือโมทนาเด้อโมทนาของบุญทั้งหมดก็ได้อยู่น้ำหาก็ได้ จบพอตรวจงานเสร็จพอดีแล้วอาวัดดีเสร็จงานแล้วของบุญกติทอดเนาะล่ำมาหอดหมอแกตกห้วยแล้วเด้อเนี่ยตะเว้นกระสวยดาวกาฟ้ากะเลอฟังเสียงไก่เสียงมันขันเอิกเอิกเอินสังลาพอดอีเมียเอ้ยทั้งพวกเจ้านั่งฟังนอนเอาบัดนี้ฟังลำกะจะเกิดจากนอนลุงตายาสนจักน้อยนี่พระอาทิตย์กะจะพ้นฟ้าขาวดาวแก่นนาที่ใดเห็นแค่บ้านไว้นายคนทองบ้านน้องก็นาคก็ไปส่งกะจะไปคนเดียวดอกเอ้ยขึ้นไปโคกกะเลียวขึ้นมากกะว่าพอไปฮอดนั่นจักจะไปเว้าต่อเว้ากับคนไหนทั้งน้ำตาทั้งหอดกะจะไหลลงเป็นยุง ยุงที่ได้บังฟุงปะทงลงเล่งคือไปโคกคือไปทางโนนจางอามืออื่นนั่นจะเป็นมือยางเด้อเมียเด้อหิวรับหิวนอนยางข่มโคกยางข่มร้อนไปสาวไวไวเมียเอ้ยเมียพ่อไปหอดหอมไผ่ปะไม่หลอดได้ปรากฏกินแสงแค้นติดหูมอง มองบ้าก็จะกลมเดี๋ยวสองเอามือเสร็จน้ำตาเด้อจังสิละเดี๋ยวมากินข้าวห่วมผ้าเดี๋ยวมากินป่าห่วมตอนบัดนี้ละก็จะเห็นแต่บอลเคยนั่งเคยเศร้าสาธุอีฟอ อายุมันควรยืนเด้ออยู่น้ำกัน ขอเช็ดของ เอาบัดนี้มือนั่นก็จะย่างหิวรับหิวนอนย่างคงโคความร้อนสละไปสาไวๆพอไปหอดทมไผ่ป้าใหม่หลอดได้ปรากฏยินเสียงแค้นปิดหูมองมองท้องวดกะติกลมเดี๋ยวสักเอามือเสร็จน้ำตาเด้อแม่เด้อเอาบัดนี้กะติจ้องใส่ขาให้น้ำวอนวอนตั้งแต่กี้แต่ก่อนว่าเคยอยู่น้ำกันจักหน่อยหนีไก่กะติขันเนี่ย สมมติเนาะแม่นว่าแต่หน่อยหนีไก่กะติขันนกขุมกะติอืดเสียงทื่อทื่ออยู่ในป่าน้ำคมลำสาวถนนทุเมื่อนอนสากรทั้งนกเข้ามากะสิมาอ่านคอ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 นมากะสิแต่หัวแล้วเว้ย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 จักน้อยหนีจักน้อยหนีกะติแจ้งไปเลยก็คือลีญาเห็นแต่ควรกอกกะไปอมทอมทอมควรกอกกะไปอมทอมอมทอมจังสละ เอาบัดนี้ขอลาบัดนี้ลาอาจารย์เด้อที่ให้กะให้ยังเด้อ ล่ำมาจากที่ละเดือกมาแล้วล่ำลาลาลอยเด้ ไปใส่ละอาจารย์จะได้เสียงหล่อที่โอ้ยใกล้ที่โอ้ยดีใจหลาย <laughs> จังสละเอาบัดนี้สิล่ำลาลาลอยเด้อพวกพี่น้องก็ได้พ่อแม่พี่น้องก็ได้สู้คู่สู้คนลาก็เด้อพวกแม่ทนผู้ที่นั่งฟังลำ ให้สิทธิ์น้ำตัวฉันผู้ตาวขึ้นเมื่อบาทงานเสร็จแล้วเสร็จแล้วเมื่อลอยหลองเด้ออีเมียเด้ออยู่คนสองแล้วก็ฟางห้อยหน้าซองไว้เห็นอยู่แล้วคนแล้วก็ฟางห้อยหน้าซองไว้เห็นคันพวกเจ้าอยู่นี่ดอกให้แน่บุญหลายฉันนี่มาเสียใจที่ได้เดินทางกลับตาวขึ้นเมื่อบ้านบัดนี้ฉันลาเดียวสิลาแล้วลาแล้วลาลาลาแล้วแล้วสิลาแล้วผู้ทุกคนลาก่อนเด้ออีแม่ส้มสาธุเอาไปเป็นอนุสรณ์อีแม่ เอาอันนี้เด็กมาแล้วลำลาลำเมื่อยเมื่อยมาลงมาเจียมบานถึงซึ้งท่อลำมือนี่อีพออีเมเอ้ยแม่กระยากกระดอข้อเขาจะเบิดล้มแล้วเสียงกระจงพ่อเสียงแหบแห้งจนลาตากระโกนปันทำเสียงดังต่ำจอยร่างกายแห้งน้อยดำปีดังอีกาเว่าเลี้ยงลากกะลาคือกันเด้เท่าเท่าจักทีก็ได้จังขาอ่อนน้อยนายหามาล่ำท้องหัวตายพวกเจ้าที่มีคนหามเนี่ยน้องย่า พวกแค่นี้ก็ตายพวกผู้ฟังก็เอาว่าลำไปพวกหาเจ๊กลงไปลูกหลาเอาว่าอย่าทะเลาะเศร้าเสียงฟังพ่อควมหนึ่งเป็นจังเม็ดลานมันอิดพ่อแห้งสังวลูตนบางสาวนางหลาเศร้าสากะบว่าเศร้าสะเดอลูกหลาก็สู่หลาอย่าสะลำว่าจะข้างในเสียงเจ้าเศร้าเศร้าสาอุ่นท้องหวดกะจิวันกะแจบุญคุณละทอกำปั่นกะเจ้าเอานางปะนางลาก่อนเด้อ เจ้าเอ้ยเจ้าผู้ขวดอกตางน้องนุ่งที่ขอลาสาธุอีแม่ให้อายุมันควรยืนเด้อ พ่อกันทุกชาติทุกสมัยเด้อสาธุจะได้เป็นพี่เป็นน้องกัน สมแล้วเด้อนั่งหัวที่ไปใส่เดี๋ยวนี้ ที่โอ้ยว่าจะทีนี้จากแม่จะดอก เอาน้องนุ่งที่ขอลาสมคะแนนแก้วขวดส่วนหลวงก็สมเจ้าเราตะเวนก็นอดูเจ้าถึงสามมือไม่ละเด้อเสียงประกอนกันใสตื่นมาย่ามมือเช้าฉันจะขอลาเจ้าคนฟังแน่นอังลาเด้อท่านผู้ฟังสวัสดีเด้อพวกผู้เฒ่าลุงป้ายาก็ได้ลาก็เด้อพวกจะอ้ายเพราะมันเมื่อยเต็มที่งานหนาทั้งหัวกะสิมีอยู่ดอกว่าขอนอนจากวางแจ้งมาแล้วกะจะย่างไปสู่งานลำเจ้าผู้ผมดกดำหันหลังหันงอนฉันขอลาไปก่อนเจ้าผู้ดอกมนทาบทมาแล้วก็จะลาไปคนละบอนจังสละฉันจะลาไปก่อนพี่น้องทุกคนนี่ไม่ลาพ่อเฒ่าผู้แก่พ่อแม่ทั้งหลายอาลาบะเนี่ยอวยลงเดินดงอ่านหนังสือลาเลยเอาบัด หันนี้มาลีลาขับไปเดินดงดำป่าก็เดินนายเอ่ยเอาบัดนี้ลาจากเจ้าสมรลาก็เดินนินดอนโอ้ลำบากจะมาลาเดบทบาลบางคันนี้ของเจ้าบ่าวลานันนาหันหันนี่ผู้เจ้าผู้เสห้ามมา หางเทินหนทางนั้นมันนั่นละแห่งไก่ยิงยานที่ได้ยังคณะเดียวทาได้ผลทางเที่ยวควรดงคงเราทุกถึงข้าวเดือกแม่นดินในที่ละไฟสร้างก่อนเจ้านั่นละหันหันนี่มักบอนได้สติละแจงกันเดินละเดินได้แสงก็ใช้กำลังพาอธิภาคพี่น้องตามผูกเผาตัวในโมนมาเอาโตก็น้องโตกูคำของหนูสิได้พัดเด็กแม่นฝากสู่หาจริงมุกนาทิ้งยุงทิ้งพียุงพีขอให้คือถิ่นหากับพระบาเด็กเพิ่มจะหลงลืมกันมาแค่นิ่งข้าวหน่อยลาเลือแข้งสีใส่สตะวันนอนนอนเจ้านั่นละขยะโคซอนทำน้องเจ้าเมืองทุกเรื่องของเก่าคุยกันนะกันนะเป็นนะกันนะแต่ระหว่างหาเวนหาเวนจำเป็นแล้วไปคุยกันทำไมที่นี่นาหันหันนี่มาก็คุยบนในที่น่าจะคอยเอาณบัดนี้ละจากกันนี้สวัสดีสันละเดินเชิญเก่าที่นานาพระขึ้นขอได้ที่ได้จับจำทีลงนั้นละเวทีไว้น่าจะไปกำไฟชานพัดนันนาหันหันนี่นักพัดจากบ้านสุตะเวนงามไทยสัพพะไม่แนวใดใจโตพระจังหวัดเจนว่าเอาไว้เอาไว้ขับไปเดินดงดูดานคบนึงได้ถึงเท่าถึงไม้อันหันนี่ขณะมองเบิ้งไม่ละไม่เมียดมันมุงมุงกับพอไม้ไม้เมียดมุงมันมีสาลาพี่สนแถวมันเกี่ยวตามปลาจิบจับตาว่ากะเล่นเส้นใจกันทำแบบไม่ไทยวานิยม แบบไม่ไทยวานิยมแบบจะก็ไปเดินหลงทงป่าคบทุกตาเจียมแจงพร้อมแห่งจะก่อนสันแต่พนังหมื่นสันตา พอจะว่าแขนพรไปตามแต่ว่าแขนพ่อไปตามเอามาจะงามมาถูกความใจเอาในไฟไปบางเป็นไร ในไฟไปบางเป็นไรไปแล้วไปอาจจะได้ลังเลอกความไม่อย่างเลสัญจรหอบวรหอบจากอรัญญามาเล่ามาเอวเฮินเดินหนุ่งองปังขันไก่กะขนาดเนื้อหนูเสือทั้งไอ้เสาลักขวางคนมังตามนั้นเด้อตามนี่พนังความไม่มีไหวอยู่ตลอนลัดเต็งลอนยามแมงแผงกลางระวังเต็งหามหาลัยไกลวันอยู่ตะการความไม่หวังหลงหลงตามไม่พระปางทำลงกงกลางนะมาปางทำลงกงกลางนะมาอยู่ตรงทางตรงกันจันมองมาก็ทองทั้งเราเดินจอนตาสะอ่อนอาวะอันนึงอาบันจะบาจะพระพุทธบาบานงาพระนันนาหันหันนี่ขวัญตายามใหญ่ลีลาระวังดงเลาะเรียบทงดงดันทันเทวเนียวมาลัตนาตาเต็มดาวอุตนุกตัวนมาวนนอนตอนเด้อพอ หันนี้แม่ตอนเด้อพอต่อตลับลูกคู่เพลงของกอมลำมากับคำมาลำสารคนมากับคำมาลำสารคนเราสองคนน่ะอยู่บนเวที ลำให้ดีให้มีจิริยาให้น้ำตาผู้ดูผู้ฟังที่มีจะเพิ่นก็เดินน้อย ของอกแต่ว่าเขาเอาหังจริงนี่คือสิ่งกระน้ำให้มนลำยินดอกทำทำทานตำมานไว้ว่าเว้าทรงเสียงอันเดียวดูเมื่อจากคณะน้องห้องหังเวลาคำแม่นหังมองน้องในหมู่คณะหิวไหมจ้ามาจอดควันตาหิวไหมจ้ามาจอดควันตาไม่พันลาฝ่าไม่วันมองหาพี่ยองมือเช็ดเปียกเอาเราควันกันฉันนั้นธรรมดาดูคนตาเบิ้งตาตอบมาจะละก็ดีเล่าเดือนเอาเดือนนอกตะมันดอกนั้นนานหันนี่กินตั้งเกียรแก้วเลี้ยวเลี้ยวยางกายอายออกหน้าเข้าฟ้าถุงเชียงเลี้ยงไปทั้งแก่นหนุ่มบูผู้เขียวงเขียวจะอุ้มลำไม่ในไผ่ไหลหลากจังสันและว่าอึดอยากมากไม่พลังโตนไปทิ้งจะชวน